รู้สึกว่าถ้าจะพูดให้ครบถ้วนเนี่ยคลิปจะยาวมากเลยค่ะ มาแบ่งทำเป็นคลิปสั้นๆทีละนาที2นาทีดีกว่านะคะ คลิปนี้ก็จะพูดเรื่อง เทคนิคการเลือกครีมให้เหมาะสมกับสภาพผิวค่ะ ผิวที่เป็นสิวง่าย การเลือกครีมและเครื่องสำอางยิ่งต้องพิถีพิถันมากขึ้นค่ะ ช่วงอายุก็มีความสำคัญต่อการเลือกครีม เพราะสาววัยรุ่นบางคนมักใช้ครีมตัวเดียวกันกับ ของคุณแม่ สังเกตไหมคะ เวลาแม่ใช้อะไรดีก็จะบอกลูกใช้อันนี้สิ แต่จริงๆแล้วอาจจะเกิดปัญหาภายหลังค่ะ เพราะว่า ระดับความเข้มข้นหรือสารที่ผิวต้องการในแต่ละช่วงอายุไม่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ไว้เรามาแตกรายละเอียดกันข้างหลังก็ได้ค่ะ แต่ว่าครีมคุณแม่ไม่ใช่ครีมลูกค่ะ ครีมลูกก็ไม่เหมาะสมสำหรับที่คุณแม่ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้น ครีมที่ใช้ต้องมีส่วนผสมที่แตกต่างจากช่วงวัยสาวค่ะ เพศล่ะค่ะ เพศหญิงและชายมีสภาพผิวที่แตกต่างกัน ดังนั้นเราจึงควรเลือกครีมให้เหมาะกับเพศด้วยนะคะ เพศชายนี่ไม่ใช่ผิวจะแข็งแรงนะคะ บางทีเขาก็แพ้ง่ายเอาได้ด้วยเหมือนกันค่ะ เลือกครีมให้เหมาะกับลักษณะการใช้ชีวิตด้วย อย่างคนทำงานในร่มกับคนทำงานกลางแจ้ง รายละเอียดของการดูแลก็ต้องแตกต่างกันค่ะ แล้วครีมอะไรตัวไหนลงก่อนลงหลัง หลายคนมีครีมนับ10วางอยู่หน้ากระจก คุณเคยรู้ไหมว่าต้องใช้ครีมตัวไหนก่อนหรือหลัง เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดและไม่ก่อให้เกิดการอุดตัน เทคนิคง่ายๆก็คือ ทาครีมที่มีสาระสำคัญที่ต้องการให้ดูดซึมสมบูรณ์เป็นอันดับแรก จากนั้นเลือกใช้ครีมที่เหลว ครีมหรือโลชั่น หรือเอเซนส์ที่เหลวที่สุด เหมือนเป็นของเหลวลงก่อนนะคะ พวกที่ลักษณะเป็นของเหลว อันดับแรกตัวที่ต้องการออกฤทธิ์มากที่สุดก่อน อันดับต่อมาตัวที่เป็นของเหลวก่อนลงต่อมานะคะ แล้วตามด้วยซีรั่ม เจลอ่อน เจลแข็ง โลชั่น ครีม แล้วต่อด้วยครีมกันแดด แล้วค่อยลงเมคอัพค่ะ การทำ Market Research นะคะ ระดับโลกเลยเขาบอกว่าผู้หญิงทั่วโลกเนี่ยมีขั้นตอนการบำรุงผิวไม่น้อยกว่า 8 ขั้นตอนค่ะ Amazing พอกลับไปนับบนโต๊ะเครื่องแป้งดูจริงค่ะ ดิฉันมีประมาณ 8-9 ขั้นตอนเหมือนกันค่ะ ต่อไปเป็นการทาครีมแบบถูกวิธีนะคะ วิธีทาครีมแบบถูกวิธี ปริมาณที่เหมาะสมก็คือเศษ1/4ของข้อสุดท้ายของนิ้วก้อยข้อนี้นะคะ แล้วก็แบ่ง เป็นเศษ1/4ประมาณนี้ค่ะ เศษ1/4ของข้อสุดท้ายของนิ้วก้อยจะไม่มากเกินไป ไม่สิ้นเปลือง แล้วก็ไม่ทิ้งให้เหลือคราบบนผิวนะคะ ลำดับต่อไปควรแบ่งเนื้อครีมออกเป็นจุดเล็กๆ แตะให้กระจายทั่วหน้า เม็ดหนึ่งที่เศษ1/4ปลายก้อยของเราเนี่ยค่ะ แบ่งให้กระจายทั่วหน้า แล้วเกลี่ยเบาๆให้กลมกลืน เวลาเกลี่ยล่ะคะ ใช้นิ้วที่มี น้ำหนักเบาค่ะ ไม่ลงน้ำหนักมากเกินไป อาจจะเป็นนิ้วกลางหรือนิ้วนาง ค่อยๆเกลี่ยโดยไม่กดถูหรือรั้งผิวนะคะ เวลาเราอยากจะมีผิวที่ปราศจากริ้วรอยไปนานๆ เวลาเราสัมผัสผิวสัมผัสแบบไม่ให้ผิวถูกดึงยู่อะค่ะ สังเกตดูนะคะแตกต่างไหม อันนี้คือผิวถูกกดดึงรั้งนะคะ แล้วก็สัมผัสความเบาประมาณนี้ค่ะ เบาทั่วถึงประมาณนี้ แต่ว่าผิวอะไม่เคลื่อนเลย ผิวไม่ถูกรั้งดึงเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอันหนึ่งที่ช่วยชะลอวัยได้ แล้วก็ไม่ควรนวดคลึง เพราะวิธีดังกล่าวอาจกระตุ้นให้เกิดการอุดตันค่ะ สำหรับคนที่ไวต่อการเกิดสิว เมื่อก่อนนี้นะคะ มักจะได้ยิน คอมเพลนปัญหาว่าไปนวดหน้ามาแล้วสิวขึ้น นั่นแหละค่ะ ปัญหาก็คือลักษณะผิว ลักษณะรูขุมขนบางอย่าง เวลาที่ถูกนวดคลึงขัดถู จะไปกระตุ้นก่อให้เกิดการระคายเคือง อุดตันหรืออักเสบ เพราะฉะนั้นปลอดภัยไว้ก่อน เวลาเราปฏิบัติต่อผิวนะคะ แบ่งครีมเล็กๆให้ค่อนข้างกระจายทั่วหน้า แล้วเกลี่ยเบาๆให้กระจายตัวทั่วถึงกัน หรือจะนวดถูฝ่ามือทั้งสองข้างนะคะ ให้อุ่นนิดนึง แล้วก็วอร์มผิวให้ทั่ว ก็เป็นการช่วยกระตุ้นการซึมของผลิตภัณฑ์ด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วถ้าหากว่าสีผิวไม่เท่ากันนะคะ ให้ลองเกลี่ยครีมจากบริเวณผิวสีเข้มก่อนค่ะ แล้วไล่ไปสู่บริเวณที่ผิวอ่อนกว่า เพื่อช่วยให้สีผิวส่วนที่หมองคล้ำกว่าได้รับการดูแลอย่างเจาะจงมากขึ้น แล้วกลับมาเจอกันเอาผิวสวยๆมาอวดด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าหาหัวข้อที่ถูกใจมาฝากอีกค่ะ วันนี้ลาเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ